พาน้องๆมาเที่ยวด้วย วันนี้พาน้องๆมาเที่ยวด้วย นี่ค่ะ ตอนนี้ วันที่ เกือบ8 โมงแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่นะ กลับรถมาแล้วค่ะ เตรียมเลี้ยวซ้าย ขึ้นเขายายเที่ยง
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย บอกให้เลี้ยวซ้าย นี่ทางเข้านะคะ นี่ เรากำลังจะมุ่งหน้าเข้าไป ไร่ทอร์นาโด
ขับต่อไปอีก 5 กิโลเมตร
ยังค่ะแป๊บหนึ่ง คุณเข้าใจดี กับรอยหดก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวตัดไปตรงไร่ทอร์นาโดนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเจอทางขรุขระนิดนึง แล้วก็ จะไปทาง มาดูดาว ก็จะมีคาเฟ่ มีร้านอาหาร เอ๊ะแต่ทำไมวันนี้เงียบๆทั้งที่ แต่รถลงก็เยอะ รถขึ้นมีไหม มีนิดหน่อย ก็จะมีรีสอร์ทอยู่ข้างๆ แต่วันนี้มันเงียบค่ะ ก็มีรถอยู่นะตามรีสอร์ท มาดูดาวตรงไป โอ้ยกระเทือนแค่นี้ก่อนครับ ดำเนินหน่อยนะคะ ไหนก็บอกว่ารถเล็กมาไม่ได้ มาได้เนาะ อยู่ที่ใจ อุ๊ย
ขวา
ค่อยๆนะคะ ตอนนี้ทำทาง แล้วก็เป็นทางดินอุ้ย นิดนึง โอ้ยเดี๋ยวนะคะ นี่แหละยังไม่ต้องใส่ขาก็ให้โยกไปรถเก๋งเขาก็มากันจะมาบอกว่ารถเล็กโอ้รถเล็กมาไม่ได้เฉพาะตอนฝนตกละมั้ง โอ้ เต็มเลยค่ะมีแซงกันด้วยค่ะ เขาไม่หลบให้เราแล้วค่ะ เปล่ากันหน้าเขาใหม่มั้ง ขอไปด้วยค่ะจ้า อีก4 นาที ก็จะกรุกกรักกรุกกรักอีกนิดนึง
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
ถ้ากระเทือนหน่อยก็อย่าว่ากันนะคะเพราะเอิญยังไม่ได้ใส่ขาจับ เรียกว่าอะไรนะ
อีก400 เมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
ตัวอะไร ขวามือลาน Safe Haven แต่เต็มแล้วก็เลยอดเพราะว่าฉุกละหุกทัวร์ค่ะเพิ่งตั้งใจก็จะมาก็เก็บของแล้วก็มาเลยนี่ขวามือค่ะ Safe Haven โอ้คนเต็มเลย นี่ คนเต็มเลยของเราตรงไปอีก3 นาที อ๋อน้องเขาจอดแค่ Safe Haven ไล่ภูผาตะวันดาวนี่ก็มีลานกางเต็นท์ เพียงอย่าโดนหลอกอีกเลยเนาะ คงไม่มีเพจปลอมนะคะ
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
แค่ลานกางเต็นท์ เบี่ยงขวาเล็กน้อย
ขับต่อไปอีก 800 เมตร
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วค่ะเปลี่ยนคนอีกแล้ว GPS เหนื่อยเปลี่ยนคน เห็นลมพัดไหม เห็นลมพัดต้นไม้ไหม คุณก็อยากมาท้าลมค่ะดูลมสิคะ นี่อีกนิดนึงอีก1 นาทีอยู่ทางขวามือ นู่นเห็นไหมคะเสาแดงๆข้างหน้า นะ
อีก200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
มีทั้งบ้านพักมีลานกางเต็นท์นะคะ
รายละเอียดก็มีในเพจ
รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูในเพจได้เลยนี่ เลี้ยวขวายินดีต้อนรับสู่ไร่ทอร์นาโด เลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ถึงแล้ว
ซื้อร้านเขาก็ได้อยากให้เขามาส่งก็ไล่แล้วก็ไปรับตรงนั้นก็คือ อันนี้ป้าก็เอาเวอร์มาจากลูกค้า
เดี๋ยวจะจอดตรงนี้แล้วก็ลงของ แล้ว ก็ตรงนี้ ก็จะไป เดี๋ยวรอน้องเขาเก็บเต็นท์ทางนู้น แล้วก็จะไปอยู่มีบ้านพักตรงนี้ ทางขวามือบ้านหลังใหญ่ก็พักได้ แล้วก็มีบ้านหลังเล็กๆก็พักได้ บนคาเฟ่ แล้วก็มีข้างๆก็ตรงนี้อีก 4 หลัง ห้องน้ำมี2จุด มีทางนี้1แล้วก็ทาง ข้างหลังบ้านหลังใหญ่ข้างหลังตรงนู้นอีก1นี่ค่ะ คุณเขากำลังกางนะคะ สู้ลมมากเลยค่ะ สู้ลมสู้ลม วันนี้ก็จะคงจะมีคนทยอยมาเรื่อยๆนะคะ เราจองมาเมื่อวาน แล้วก็มีคน walk in แล้วก็มีคนที่ยังไม่กลับก็มี ก็เลยต้องมา ข้างๆ เพราะเดี๋ยวสาย เดี๋ยวรีวิวลานเนี่ยค่ะ เป็นโล่งๆ มีรถเข็นให้นะ ก็จะลำบากตอนขึ้นเนินหน่อยนึง ตรงนู้นเป็นร้าน คาเฟ่ แล้วก็นั่งทานอาหารได้นะ อันนี้ สำนักงานติดต่อ ก็จะมีคุณแม่บ้านคอยดู อยู่ จองมาทางเพจ ที่นี่เขา ไม่รับเงินสดเลยนะคะ ต้องโอนอย่างเดียว แล้วก็มีกฎระเบียบตามหน้าเพจเลยค่ะ ลมเย็น นี้กำลังตกแต่งเพิ่มเติม ถ้านอนตรงเมื่อกี้ เราก็ มีจุดห้องน้ำ คืออยู่ข้างหลัง นะแล้วก็มีบ้านพักตรงนี้ มีบ้านพักด้วยแต่ไม่เห็นวิว เห็นวิวข้างหลัง ก็จะเดินดูอันนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ ไหมคะ ก็จะมีห้องน้ำผู้ชายแบ่งเป็นห้องน้ำผู้ชาย แล้วก็ห้องน้ำผู้หญิง บริเวณโดยรอบ ที่จอดรถก็จะอยู่ข้างล่าง ก็เข็นขึ้นเนินหน่อยนึง เราก็จะจอด รถข้างล่างแล้วก็ขึ้นมา นี่ เป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ คนเดียวเลย นางบอกเดี๋ยวบ่นค่ะ นางให้มานั่งรอตรงเนี้ย เดี๋ยวรอทำกับข้าว ก็เอาอุปกรณ์ วางเพราะลมแรง เอากระติกน้ำวางกระติกน้ำแข็งวางเอา ถังน้ำวาง เอาถังไอ้อะไรนะเตา วางเป็นจุดๆถังน้ำใช้ ทางนู้นก็กระติกน้ำแข็ง นางก็จะวางไปเป็นจุดๆ4จุด เพราะว่าเราไม่ช่วย ตอกเต็มเหนียวเลยค่ะ อันนี้ก็ทริปนี้มากับเต็นท์ดีแคทลอนนะคะ เต็นท์ดีแคทลอน สู้แดด สู้ลม เหมือนโกรธใครมาค่ะ เหมือนโกรธใครมา บอกเองนะว่าไม่ต้องช่วย โอ้โห ไม่ลงเลยพี่น้อง มาม่า หม้อ ใช้ไฟเรานะ เราไม่ได้ใช้ไฟลานนะ ลองครั้งแรก พอแล้ว ไม่มีผักเลย วันนี้กินแต่แป้งคาร์โบไฮเดรต ผัก โปรตีนมีนิดเดียว แล้วก็บอแลก แล้วก็แป้ง หมูเดี๋ยวไว้ทำกับกระทะ เพราะว่าอยู่ในนี้เดี๋ยวมันผสมกินแล้วท้องไม่ดี เนาะ เมื่อไหร่จะล่มสักที ถ่ายไปดูรอบๆให้กูหน่อยสินี่ค่ะ เห็นไหม พี่ไปเข้าไปใกล้ๆสิ อ๋อ ไม่ได้ พี่ยังไม่ได้ปรับ ใช่ ยังหัวทิ่มอยู่ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นไว้ก่อน นั่งดูโทรทัศน์ ที่บ้านไม่มีดู
ไม่ว่าใครจะเห็นด้วยกับชัดหรือไม่
มาดูโทรทัศน์ที่นี่ กับวิว
ก็เปลี่ยนใจชัดไม่ได้อีกแล้ว
กับแมลงหลักร้อย
เท่านี้ก็พอแล้ว สำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ยินดีด้วยเว้ย ปิดฉากชีวิตโสดสักที
มืดตึบเอาลงมาหน่อยที่เออ
ใหญ่สุดก็เพราะผู้หญิงคนนั้นทำไมจะต้องหน้าด้านมาเร่งรัดแต่งงานเอาตอนนี้ พี่น้องทะเลาะกันเพราะผู้หญิงคนเดียว ถ้าชัดที่จะฝืนแต่งมันก็เกินไปนะคะคุณแม่ พี่ใหญ่แค่อยากจะรักษาสัจจะที่เคยไปสู่ขอเขาไว้
เวลาตี 5ค่ะ ลมแรงดี ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ ดีแคทลอนนิ่งมากเลยอะ ทางนู้นนะพี่น้องถ่ายไปทางนู้นหน่อยดิมองไม่เห็นอะ ห้องนู้นก็เงียบนี่ ฟังเสียงลมนะคะ ฮะมีไหมมี เดี๋ยวป่วยไหม อุ้ยนี่มีไอด้วย ดูลมนี่ดู ค่ะ ตอนนี้ เป็นเวลาเท่าไหร่ 10:12 เก็บเสร็จ อาบน้ำเสร็จ แต่งหน้า ส่วนคุณผู้ชายกำลังเก็บเต็นท์คนเดียว
เอาอยู่นะคะที่แคทลอนไม่กระพือไม่หักไม่โค่นไม่ล้ม ไร่ทอร์นาโดค่ะ
ปกติถ้าจะมากางเต็นท์เราก็มาเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยแหละ เมื่อวานหยุดก็เลย
อ๋อก็เลยมายาวเลย
จ้ะ
จ้ะ
ค่ะ เอายัง สวัสดีค่ะ ออกจากลานกางเต็นท์ทอร์นาโด ก็มาแวะทานข้าวที่เขาพริกค่ะ ทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริก น้องเขากำลังจะเล่นดนตรี อ้าว เมื่อกี้เขาเพิ่งเสิร์ฟค่ะ พอบอกไม่มีดนตรีสด เห็นขึ้นไปดนตรีสดแล้ว เดี๋ยว ป่านนพดลต้องมีติ๊บแล้วล่ะค่ะ มากินกาแฟ แล้วเดี๋ยวจะมีอาหารก็กินธรรมดานะคะ แต่ว่าที่แปลกใครผ่านมาแถวโคราชนะคะ แวะเข้ามาทานอุดหนุนน้องๆให้กำลังใจน้องๆด้วยนะคะ โอเคค่ะ น้องก็มาด้วย ตำข้าวโพดค่ะ บอกเผ็ดพริก2 เม็ดถ้าทางจะเผ็ดแน่เลย อ่ะ ดูสิ ดูจะกินไหวหรือเปล่าตำข้าวโพด ผัดไทย อู้ชามเบ้อเร่อเลย เดี๋ยว เกาเหลาหมูสด เผ็ดอีก เผ็ดแน่ๆ ขนาดในนี้2 เผ็ดยังไม่ไหวเลย ผักแก้มค่ะ เหลือลูกชิ้น ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ถึงจะมีขนมถ้วยที่อร่อย แต่ว่าวันนี้วันธรรมดาก็จะได้น้ำลูกหม่อนนะคะ แล้วก็มีบราวนี่เค้ก เหมือนเห็นว่า15 บาทอะ ขายได้ยังไง15 บาท ค่ะ แล้วที่เหลือคือกินไม่ได้เลย เดี๋ยวรอข้าวผัดหมูสับค่ะ ลืมสั่งว่าไม่ใส่พริก ลืมใส่ว่าพริกเม็ดเดียวไม่เป็นไร ครั้งหน้าค่อยว่ากัน
<laughs>
อย่างอื่นเผ็ดค่ะ ก็เลยต้องสั่งข้าวผัดหมูสับเพิ่ม ยังไงอาจจะต้องแพ็คใส่ถุงกลับบ้านแน่ๆเลย ให้เยอะมากๆเลย
เดี๋ยวถ่ายนี่ก่อน
เดี๋ยวค่อยสั่งกลับบ้านต่อ อันนี้อิ่มแล้วค่ะ กลับแล้ว ของเต็มโต๊ะเลยนะ เอาสั่งกลับบ้านอีก2 อย่าง 550 เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายน้องอ่ะ น้องสวัสดีครับ ขอบคุณครับ เรียงแถวกันไหว้จนแบบ เกรงใจเลยอ่ะ ให้เยอะมากเลยนะ ข้าวก็เยอะ ผัดไทยก็เยอะ แล้วก็เลยเอาผัดไทยกลับบ้านห่อหนึ่ง แล้วก็กะเพราหมูกรอบ
ไม่มีล้างรถด้วย
ค่ะ
ไม่มี
แล้วก็น้องมีบริการล้างรถด้วยนะ ก็คือฝึกอาชีพแหละ ไม่ใช่บริการฟรีนะ หมายถึงเสียค่าใช้จ่ายแหละ แล้วก็จะมีราคาบอกว่า อย่าให้เห็นหน้าน้องนะ ก็จะเป็น
จะเป็นเบอร์เอา
ราคาเท่าไหร่ยังไง
แค่นี้ก่อน
แล้วก็เข้ามาถึงก็มาจอดก่อน
แค่นี้
ก็จะมีจุดลงทะเบียนซ้ายมือ
แค่นี้
ลงทะเบียนเสร็จก็ขวามือก็เป็นที่ล้างรถ ก็มีบริการ แล้วก็เข้ามาก็จะเป็นซุ้ม
คนมา อะไร
แล้วก็เดินไปได้ บอกพี่คะไอติม ไอติมมันจะเมา ไอติมมันจะเมาจ้ะ พอกินอาหารในนู้นเสร็จนะ แล้วก็ต้องแวะมากินไอติมร้านพี่เขานะ ร้านพี่ก็อยู่ฝั่งตรงข้าม กะทิสดอร่อยก่อนกลับบ้านค่ะ บ๊ายบาย